โอเคครับผมก็สวัสดีเพื่อนๆเกมเศรษฐีทุกๆคนนะครับ ก็ตอนนี้ก็ใกล้ปีใหม่แล้วเนาะก็ต้อง สวัสดีปีใหม่ทุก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 คนนะครับ <laughs> อ่ะมาทำคลิปช้าหน่อยนะครับ ช่วงนี้เที่ยวปีใหม่เนาะหยุดยาวก็เที่ยวนะฮะ อาจจะทำช้าหน่อยนะก็อย่าว่ากันนะ อ่ะก็ปีใหม่แล้วก็ขอให้ทุกคนเจอแต่สิ่งใหม่ๆนะครับ ก็สิ่งที่มันร้ายๆก็ผ่านไปเนาะมาเริ่มใช้ชีวิตใหม่กันดีกว่าในปีใหม่นะครับผมอ่ะ ก็สำหรับอีเวนต์นี้อ่ะเป็นอีเวนต์การ์ดนะครับ เป็นการ์ดอูมาใหม่ เป็น3เทพธิดานะครับ1ใน3เทพธิดา เนาะเป็นการ์ดอูนะฮะอู เทพีอูนะฮะ จี้ติดตัวเมื่อตกเมืองตัวเองค่าผ่านทางคูณ2แล้วก็โอกาสไปยังพื้นที่นะครับ ก็เหมือนกับไอ้พวกมิตรหลาทักษะผสมอะเนาะจี้ติดตัว ส่วน skill เนี่ยจะเป็นเหมือน หากตกพื้นที่ไปตรงข้ามโอกาส 30% ไปยังพื้นที่ใดก็ได้ หลังจากจ่ายค่าผ่านทางแล้วก็คือเหมือนเราตกเมืองเขาเนี่ยเราจ่ายค่าผ่านทางปั๊บ เราสามารถไปตรงไหนก็ได้นะครับไม่จำกัดว่าต้องเป็นแถวเดียวกันนะไปตรงไหนก็ได้นะครับ แต่ไม่แน่ใจว่าใส่นี้มันจะทับกับกล่องบินหรือเปล่านะเพราะว่ามันไปไหนก็ได้ไง <laughs> ไม่มั่นใจนะต้องลองอ่ะ หลักการหาก็คือเปิดแพ็กการ์ดนะครับแล้วก็ รวม นะฮะเปิดแพ็กการ์ดแล้วก็มารวมนะครับ <coughs> แพ็กการ์ดก็200เพชรนะฮะ200เพชรนะครับมันก็จะสุ่มเนาะจะเป็น A มันจะเป็นการ์ดสะสมเว้ยเดี๋ยวเราให้ดูนะเป็นการ์ดสะสม สะสมครบก็มาแลกนะครับ กิจกรรมตัวละครเนาะก็แลกนะฮะ นี่นะครับ เป็นการ์ด นาฬิกาทรายนะเป็น A บวกก็นาฬิกาทรายแต่ถ้าเป็นพวก A ก็เป็นการ์ดทรายแห่งห้วงเวลานะครับเก็บครบก็มาแลกได้เลยเนาะ แต่ถ้าใคร ไม่อยากแบบมีการ์ด A พวกนี้เยอะแล้วก็ลองมาอัพแล้วก็มาลองรวมดูก็ได้นะครับมันจะสุ่มพวกการ์ด อ่ะ นะฮะตามข้างบนเลยเนาะรวม A ก็จะได้มีสิทธิ์ได้การ์ดเวลาไอการ์ดนาฬิกาทราย A บวกแล้วก็ TPU S ถึง S บวกนะครับแต่ถ้ารวม A บวก ผมว่ารวม A บวกไม่คุ้มเว้ยต้องรวม S เว้ย รวม S น่าจะคุ้มกว่านะครับแต่ถ้าใครอยากได้วัตถุดิบก็ลองเอา S A บวกรวมดูนะ คือการ์ดพวกนี้ผมมีหมดแล้วว่ะก็เลยไม่อยากลองรวม อ่ะแต่อีเวนต์นี้ถ้าใครไม่มีงบเนี่ยผมมองว่าอย่าหาเลยนะครับ คือมันเป็นอีเวนต์ที่ มันใช้งบเยอะแน่นอนอ่ะสุ่ม200เพชรนะครับ ใครไม่มีงบเนี่ยก็แนะนำว่ารออีเวนต์หน้าดีกว่ามันน่าจะมาแจกแบบง่ายกว่านี้นะครับอ่ะ อย่าพูดมากครับเราไปสุ่มกันเลย แชป เราขาดเบอร์อะไรเนี่ย เราขาด A บวก1กับ A บวก3นะครับตอนนี้ โอ้โหย อ้าวเราได้ S แล้วเหรอ แลกก่อนป่ะ S แล้ว A บวกเราขาดอะไร งั้นเราแลกมาก่อนเลยไหม อ่ะแลกก่อนเลยครับ เราเหลือ A1 เดี๋ยวลองไปรวมดูไหม อ่ะเดี๋ยวลองไปรวมดูป่ะ ผมทำการรวมมาเยอะอยู่เดี๋ยวเราไปลองอัพแล้วก็มาลองรวมดูแล้วกันเนาะ ที่เหลือก็ต้องตามหาไอ้ นาฬิกาทราย A บวก1กับ A บวก2เฮ้ย A บวก3เนาะ งั้นเราก็ต้องตามหานะฮะจัดไปครับอัพไปเลย อัพไปเลย อัพไปเลย ยัดไปเลยยัดไปเลย อ่ะ ขอแบบติดคูณ2ได้ป่ะ ป้าบ สุดยอด อ่ะลองรวมแล้วคู่แรกของเรานะฮะ จัดไป <laughs> ได้เบอร์2อ่ะ นะมันให้ซ้ำอ่ะ โอ้โหคืออะไรกัน ขาดเบอร์1กับเบอร์3เอาเบอร์2มาให้ โอ้ยตาย <laughs> เอาเบอร์ซ้ำมาให้อ่ะ แม่โมโหละยัด S แล้วกันครับมา S ยัดไปเลยแล้วก็ A บวก คูณ2เว้ย มาอีกสักคู่แล้วกันครับไม่ได้เดี๋ยวเราไปเปิดแพ็คการ์ดต่อเนาะ อ่ะผมทำให้3คู่ก็ลองรวมแล้วกันนะ3คู่ได้หรือเปล่า ป้าเบอร์2อีกแล้ว <laughs> มันเป็นอะไรกับเบอร์2ไอ้2 <laughs> เบอร์2มาจัง เอาใหม่เอาใหม่เอาใหม่ อ่ะ คู่สุดท้ายละกัน พอดีว่า ทำอัพเอไว้3คู่ก็คู่สุดท้ายแล้วกัน การ์ดไหลจะพีชีพเอาเฮนรี่แล้วกันครับพีชีพไปเลย แล้วก็ A บวกยัดไป มาคูณ2มา ขอแบบ TPUS บวกเลยได้ป่ะ <laughs> ขอได้ไป S บวก เอื้อได้ เบอร์1เอาวะ ตอนนี้จุดหมายเราคือหาแค่เบอร์3นะครับเบอร์3เบอร์เดียวเลย เอาเว้ย ลองดูเบอร์3นะฮะจะได้หรือเปล่าชวาบกล่องแรก เบอร์3ไม่ได้เลย อีกกล่องหนึ่งเบอร์3ไม่มีเลย อีกกล่องหนึ่ง เบอร์3โอ้โห <laughs> คือเบอร์3อยู่ใส โอ้โหเบอร์1มารัวมารัวๆเลยว่ะ เดี๋ยวลองไปเปิดแพ็คก่อนไหมลองอัพรวมด้วยกันเนาะ คือมันไม่ใช่แล้วเว้ยคือเบอร์3มันจะออกยากไปไหน เบอร์3มันยากเกินไปหรือเปล่า <laughs> ปีใหม่แล้วขออะไรที่มันง่ายๆหน่อยได้ป่ะ โอ้โหปีใหม่นี่แบบแจกเบอร์3โคตรจะยากเลยอะ <laughs> แล้วเบอร์1นี่แบบมาหาพร่องนี่มารัวๆเลย เอาเอ็ดยัดแล้วกันนะแม่ง หัวร้อนแล้วตอนนี้หัวร้อน อ่ะ <laughs> ไม่ติดคูณ2อีก เอ้ย เบอร์2ต้องการแค่เบอร์3เบอร์เดียวเท่านั้น เบอร์อื่นไม่ต้องการแล้วขอเบอร์3ได้ไหม ไม่มาเลยเบอร์3เปิดแพ็กการ์ดมาอัพก่อนละกันครับ เบอร์3เนี่ยเป็นเบอร์ที่ออกยากนะ สังเกตแล้วว่าเปิดไปนี่แบบเบอร์3ไม่โผล่เลยอ่ะออกแต่เบอร์อะไรก็ไม่รู้ เปิดจากแพ็คน้องก็มีโอกาสได้นะครับก็ใครมีแพ็คน้องเยอะก็ลองเปิดดูเนาะ แต่น่าจะออกยากอ่ะ <coughs> หรือถ้าใครคิดว่ามีดวงเนี่ยคุณลองรวมเลยนะครับเอาเอสเอาไอ้ นั่นอ่ะไอ้อะไรวะไอ้นาฬิกา A อ่ะลองมาอัพแล้วก็มารวมดูนะครับ ใครคิดว่าดวงดีก็ลองรวมดูนะ แต่มันไม่ใช่แล้ว ยัดแม่งเลย <laughs> ยัดแม่งเลย เต็ม20เถอะ มา อยากลองรู้ว่าจะรวมจะได้ S บวกไหม <laughs> ขอเบอร์3หรือไม่ก็ TPUS บวกอ่ะขอแค่นั้นพอไม่ขออะไรมาก ถ้ามันนี่แบบจะรัก GM เลย <laughs> แต่มันคงจะยากว่ะน่าจะยากอยู่ อ่ะติดคูณ2อยู่นะครับ ในที่นี้ผมจะอัพไปสัก3คู่แล้วกันเนาะแล้วก็มาลองรวมดูนะครับ3คู่ของเรา อ่ะ A1 นี่แบบมาเยอะมากเว้ย มาเยอะกูก็อัพมึงแล้วกันนะ หมั่นไส้ยัดไปเลย เต็มปะ โอเค สวยงามมากครับผมคูณ2เอาอัพไปสัก3คู่แล้วกันเนาะ การ์ด A เรา พอไหม การ์ดพวกนี้ไม่น่าจะจำเป็นแล้วนะครับเพราะเราต้องการแค่ A บวกเท่านั้นเนาะพวกนี้ก็เอาไปอัพทิ้งได้เลยนะฮะ ยัดแม่งเลย ไม่คูณ2ว่ะ อ่ะน่าจะติดคูณ2ป่ะโอ้ไม่เต็มอีก ไม่เต็มว่ะ เต็มเถอะการ์ดหมดแล้ว <coughs> อ่ะเดี๋ยวเราไปเปิดอีกสักแพ็คละกันครับ เพื่อลุ้นเนาะ มันต้องมาบ้างเหรอวะ A บวก2 A บวก3เนี่ยลองเปิดแบบ60เพชรป่ะมันจะมีป่ะวะ <laughs> A บวก โอ้ไม่โผล่เลย ต้อง200เท่านั้นใช่ไหม ป้าบ แบบ คือแบบอะไร A มันจะออกรัวๆขนาดนั้นน่ะ คือ A บวกแบบสังเกตดูนะฮะว่าเปิดแป้งแบบไม่ค่อยโผล่เลยนะ A บวก สมมติว่าจะโผล่แต่พวก A เนาะ ดูรู้เลยว่ามันล็อกแน่นอนให้ A บวกออกยากอะ <laughs> เหมือนพี่แกจะให้แบบเสียทองอัพแล้วก็มาลองสุ่มอะ คือเปิดไปคงไม่เจอหรอกอะน่าจะต้องให้อัพอะ ดูรู้เลยว่า A บวกออกยากมาก ยัดแม่งแล้วกันนะ มีกี่คู่แล้วเรา คือเปิดไปขนาดนี้มันต้องน่าโผล่ A บวกให้เราสักหน่อยแล้วคือสุ่มไปนะครับ เปิดเจอ A บวกไม่กี่อันเองนะ อะไรจะขนาดนั้น A บวก อัพไปเลย บอกเลยว่าตอนนี้หัวเริ่มร้อนแล้ว จัดไป ป้าบไม่คูณ2เลยทั้งนั้นเลย เอ้ย อีเวนต์นี้ผมแนะนำเลยว่าใครไม่มีทองเนี่ยก็อย่าเล่นนะครับอย่าเล่นเลยปล่อยผ่านไปเลยนะครับ คือมันหายากอะ <laughs> หายากจริงนะหายากมาก อ่ะ โอเค กี่คู่ก็ไม่รู้แหละแต่ขอรวมก่อนละกัน2คู่เหรออ่ะจัดไป ขอเบอร์3เฮ้อ โอ้ยเบอร์2กันแล้วอ่ะ โอ้ยอะไรจะขนาดนั้น เบอร์3กูว่าแหละเบอร์3เบอร์1 <laughs> โอ้ย สุ่มต่อ สุ่มให้คลังเต็มแล้วค่อยมาอัพทีเดียวเนาะ ไม่ไหวว่ะ คือมันจะยากเกินไปแล้ว แค่ A บวก3ใบเดียวนี่มันอะไรจะขนาดนั้น โอ้ยเหนื่อย บอกเลยว่าเหนื่อย ไม่เจอเลย ไม่เจอเลย A บวก3 A บวก3อยู่ไหน โอ้คุมเต่าไม่ได้เลย ไม่เจอเลยครับ ออกยากมากอะ เหมือนมันล็อก ID ไว้ป่าวะคือสุ่มไปขนาดนี้แล้วมันต้องออกบ้างเลยวะ A บวก3เหมือนจะให้เราอัพการ์ดแล้วก็มารวมสุ่มป่ะ อันนั้นก็ไม่ใช่ป่าวะอัพสุ่ม มา ลองรวมดูแล้วกันครับไหนๆก็มาถึงขนาดนี้ละ ลองดู บอกเลยว่าต้องรวมอ่ะ มาไหนๆก็มาก็ต้องรวมเนาะ จัดไป ไม่ติดคูณให้หน่อย คูณ2ไม่ติดให้หน่อยเลย แต่ยากเหมือนกันนะอีเวนต์นี้ยากเหมือนกัน ยากมากอะว่ายากมาก โอ้ยกูขอติดให้มันคูณ2เถอะพี่ <laughs> อย่าทำให้ต้องเหนื่อยเลย ปีใหม่แล้วขออะไรใหม่ๆได้ไหมอ่ะ โอ้ยเหนื่อยแท้อีเวนต์นี้ <coughs> ต้องได้บ้างเหรอวะ ต้องเปิดแพ็กการ์ดน้องแพ็กการ์ดเราใกล้หมดแล้วนะครับ อ่ะไปเปิดแพ็กการ์ดก่อนแล้วกันเนาะ น่าจะได้อัพการ์ดยาวๆอ่ะ <laughs> มันไม่ใช่แล้ว แพ็กการ์ดก็มีโอกาสได้เหมือนกันนะครับก็ต้องใครมีแพ็คเยอะก็ลองเปิดดูเนาะ แต่น่าจะยากอะ <laughs> น่าจะยาก อัพเต็มได้เซลลี่เหรอ เดี๋ยวก็ได้รัวๆบอกเลย เอาไว้เยอะเหมือนกันครับ แบบมีอัพเต็มแถมอะไรเปล่าวะ เปิดไปกันครับเปิดไปก่อน มา ขอรวมอีก5คู่สุดท้ายแล้วกัน อ่ะ3คู่สุดท้ายแล้วกัน3คู่สุดท้าย เอาวะ ไหนๆก็มาขนาดนี้แล้วขอรวมอีกสัก3คู่แล้วกันไม่ได้ก็เลิกแล้วกันครับ มา มาเลยน้อง อยู่ไหน การ์ดที่อัพไปอยู่ไหน อ้าวการ์ดหายเหรอ มันเหลือใบหนึ่งไม่ใช่เหรอที่เรายังอัพไม่เต็ม อ๋ออยู่นี่ มา เอา A บวกยัดแล้วกันครับ <coughs> ไปเลยพี่ พีชีพหน่อยพี่ คูณ2เถอะ โอ้ยคูณ2ก็ไม่ติด เอ้ย จัดไป อัพยาวๆครับผมบอกเลย มา มันต้องได้บ้างเหรอวะรวมไปหลายคู่แล้วเนี่ย โอ้โห เมื่อย โอ้เหนื่อย นั่งอัพการ์ดครับผม มา จัดต่อละกันอัพต่อครับ3คู่เนาะ มายัดไปเลย โอ้ยคูณ2ก็ไม่ติด ต้องเปิดแพ็กการ์ดเพิ่มอ่ะ <laughs> ไม่พอไม่พออันนี้ไม่พอ มา จัดไป จัดไปเลยน้อง ต้องได้บ้างเลยวะ อะไรมันจะไม่ได้ขนาดนั้นมา มาบ คำว่าคูณ2นี่แบบไม่ติดเลย เสียงดังเกินเสียงดังเกิน แพ็กการ์ดต่อครับผม มา <coughs> ต้องได้บ้างหรือวะ จัดไป คือออกยากไปไหน มา อัพต่ออัพต่อ มา ไม่ได้ไม่เลิก บอกเลยไม่ได้ไม่เลิก คูณ2ก็ไม่ติด โอ้ย ยากอะอีเวนต์นี้ยาก มา จัดต่อ ติดสักทีเถอะ ต้องอัพการ์ด A ก่อน มา การ์ด A เรา หมดการ์ดยัดแล้วอะ ยัดยาวๆอะ เปิดแพ็กการ์ดก่อนละกันครับ มาเลย มาเลย โอ้ยเสียงเพลงเบาว่ะไม่ได้ยิน มา ไม่ได้ไม่เลิก มา โอ้โห มาริอาโนเอสเลยเหรอ จัดไป ไม่ได้ไม่เลิกอะบอกเลย จัดไปครับผมยาวๆไปอีเวนต์นี้ ขอให้ A บวก3ใบเดียวคือ <laughs> อะไรจะยากขนาดนั้น โอ้โห เหนื่อยโคตรเลยอีเวนต์ เป็นอีเวนต์ที่เหนื่อยมากอีเวนต์นี้ บอกเลย โอ้โห คูณ2ก็ไม่ติดให้เราเลย อะไรจะขนาดนั้นวะ คือเปิดไปเนี่ยยังไงก็ไม่เจอแน่นอนอ่ะต้องมานั่งรวมการ์ด นะครับน่าจะอย่างนั้นเนาะเปิดไปยังไงก็ไม่เจอ ต้องนั่งรวมเอาอ่ะ รวมก็รวมอ่ะ ดูดิ มีแต่เลข1กับเลข2อ่ะเลข3ไม่โผล่เลยอ่ะ น่าเกลียดไปไหม ติดคูณ2ให้ผมเถอะพี่ อัพแค่ใบเดียวนี่แบบโคตรเหนื่อยอ่ะอีเวนต์นี้ มาขอติดคูณ2เถอะ แม่งมาติดตอนจบแสด มาอีก2คู่นะครับเราทำกันเลย ถ้าไม่ได้เดี๋ยวก็ต้องไปสุ่มต่ออ่ะ มันยากเกินไปแล้วอีเวนต์นี้ ติดคูณ2เถอะ มา อีกคู่สุดท้ายนะครับมา โอเคใจเย็น ต้องใจเย็นๆมา นี่ละกัน ยัดไปเลย1.5 ก็โอเคอยู่ โอ้ไม่เต็มอีก ยัดไปเลยครับ โอเค3คู่นะครับผม3คู่ของเรานะฮะจัดไป ขอแบบ ไม่นาฬิกาทราย A บวก3ก็ขอเป็น TPU S บวกไปเลยนะ ขอแค่นี้พอ <laughs> ได้ป่ะ โอ้โหเบอร์1อ่ะ เอาไว้ใจเย็นๆใจเย็น มาเดี๋ยวเราลองรวมกลับหลังดูเนาะ เผื่อจะได้ที่มันกลับหลังไงเบอร์3เอ้ยเบอร์2แล้วอ่ะ
อ้าว
มา
ตกใจนึกว่าเพลงนิวว่าอยู่ไหน ดูอะไรไปเพลง
โหเบอร์1ยอม ยอมแล้วกันครับอีเวนต์นี้ยอมแล้วกันเนาะเดี๋ยวคลิปมันยาวเกินแล้วนะครับ เราทำมาครึ่งชั่วโมงแล้วยาวมากอีเวนต์นี้ <laughs> คือยังไม่ได้เลย A บวก3ใบเดียวนะฮะ ขาดแค่บวก3ใบเดียวอ่ะ เดี๋ยวผมไปทำคลิปหาต่อแล้วกันครับเนาะเดี๋ยวผมจะตัดคลิปนะครับเป็นการตามล่า EP 1แล้วกันเนาะเดี๋ยวจะมี EP 2ตามมานะครับ อ่ะ เดี๋ยวเราเจอกันใหม่คลิปหน้าละกันครับสวัสดีครับ